สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกันทุกท่านนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ชาวราศีกันในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่ควรคิดทำการใหญ่ ถ้าจะร่วมลงทุนร่วมหุ้นกับใครนะ ก็ขอให้หยุดไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีไพ่ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่แฮงแมนนะ ยังไม่ควรร่วมทุนลงทุนกับใครนะคะ เรื่องการเงินนะ มีเกณฑ์ได้ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ ต่อให้ไม่มีท่านก็จะหามาให้ได้ค่ะว่ามันเป็น เงินที่จำเป็นแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องการเงินอาจจะได้จ่ายเงินแบบเป็นเงินที่เสียเปล่าอ่ะ เหมือนเสียไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นถ้าจะคิดจะทำอะไรนะคะ ก็ คิดให้รอบคอบก่อน แต่ทางที่ดีนะคะ ก็อาจจะ ตัดสินใจอีกสัก สี่ห้า วันหรือให้ให้ผ่านพ้นช่วงที่เราใจร้อนไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ควรช่วยเหลือใครนะคะ ถ้ามีคนมายืมเงินนี้ได้ ถ้าเราให้เขายืมไปแล้วเนี่ย เงินที่จะกลับเข้ามาเนี่ยมันยากมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านสุขภาพ อันนี้ระมัดระวังปัญหาทางด้านสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงก็จะเป็นเกี่ยวกับมดลูกนะคะ ด้านการงานการเรียนนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้พบเจอสิ่งที่ตื่นเต้นท้าทาย อ่ะ ตัวท่านเองนะ ไม่เหมาะนะคะกับคนที่ลงมือทำ เหมาะเป็นคนคิด อ่ะ แล้วก็ให้ทีมงานนะคะ เป็นคนลงมือทำดีกว่านะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าชอบความคิดสร้างสรรค์ มีความครีเอทีฟในตัวนะคะ แต่เป็นคนที่เบื่อง่ายนะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีกันในรอบสัปดาห์นี้ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ